สวัสดีครับผมก็ห่างหายกันไป หลายวันเลยนะกับ granblue นะก็พอเริ่มทำของได้หลายๆตัวก็เริ่มเหนื่อยนะก็เริ่มเหนื่อยด้วยเริ่มเหนื่อยด้วยนะ ก็สำหรับหลายๆคนที่ยังฟาร์มของอยู่ทั้งตีบาฮามุตตีหุ่นยนต์บ้างตีตัวอะไรก็ตามที่ฟาร์มของทำของกันอยู่เนี่ย หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วเอาจริงๆแล้วเราถึงตีโปโตบาฮามุตแล้วมันก็หมดแล้วไม่ใช่เหรอเรา ฟาร์มของไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะเก่งกว่านี้ไปเพื่ออะไรนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงอัปเดต ละกันนะว่า granblue Relink เนี่ยเขาจะมีอัปเดตอะไรในอนาคตนะครับ ซึ่งคนที่ติดตามข่าวอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรบ้างเนาะ ก็ไออัปเดตตัวนี้มันสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บของ granblue Fantasy Relink โดยตรงได้เลยเนาะแต่วันนี้สำหรับใครที่ ไม่เคยเห็นอัปเดตมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูกันเนาะ ก็ อัปเดตมันก็จะประมาณนี้เนาะนะเท่าที่เห็นนี่ก็จะประมาณนี้ก็คือ 1.1 นะก็จะเป็นอัปเดตตัวแรกที่จะมาในเดือนมีนาต้นมีนานะ ตามที่เขาบอกก็คือ early March ก็คือต้นมีนา ก็จะมี บอสใหม่ที่เขาใช้คำว่า New Quest Boss Lucilius ก็เป็นคนเล่น granblue ก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือ ฟาซังนั่นเองนะส่วนคนที่งงๆว่าอะลูซิเฟอร์ทำไมคนเรียกลูซิฟาก็เป็นว่า ไปตาม lore กันเอาละกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่าเขาไม่ใช่ลูซิเฟอร์นะ ทุกคนเขาจะเรียกกันว่าฟาซังฟาซังนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือลูซิเลส นั่นเองก็จะเป็น raid boss คนใหม่เป็นบอสให้เราสู้เป็นบอสตัวใหม่ที่เราจะต้องทำของเนี่ยเพื่อไปสู้กับพี่แกเนี่ยเพราะว่าพี่แกเนี่ยเวล200เลยทีเดียว ซึ่ง เขาก็เคยปล่อยตัวอย่าง fight ออกมาให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆเนาะก็เป็นสั้นๆตอนที่พี่แกโผล่มาแล้วก็ปล่อยพลัง จัดการ พวกเรานะจัดการตัวละครของเราอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะกลับมาที่ หน้านี้กันต่อซึ่งไอ เนี่ยในหน้าอัปเดตเนี่ยมันก็จะมีเขียนไว้เห็นไหมข้างล่างก็คือ pay content ก็คือคอนเทนต์จ่ายตังค์ซึ่งเขาก็ยังไม่บอก coming soon ก็คือเรายังไม่รู้ว่า ถ้าจ่ายตังค์แล้วจะได้อะไรเพิ่มนะก็คือจะมีอะไรมาขายสีใหม่ๆหรือว่าจะเป็น skin ตัวละครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือไม่รู้แต่มีโอกาสที่อาจจะเป็น skin ตัวละครนะครับ ตามสไตล์เกมแบบนี้นะ ต่อมาก็คือเดือนเมษาในเดือนเมษาเนี่ยจะมีตัวละคร2ตัว ก็คือนี่ชื่ออังกฤษมันคือเซโอฟอนกับทวีเยนนะแต่ถ้าคนเล่นญี่ปุ่นนะก็น่าจะชินกับ2นะผู้หญิงชื่อ2ผู้ชายชื่อเชียเต้ ถ้าเป็นคนเล่นภาษาญี่ปุ่นมาก็จะชินแบบนี้นะ คนเล่น granblue เขาก็จะเรียก2กับชิเอเต้เนาะ สองตัวละครนี้จะเป็นตัวละครใหม่ที่เราเล่นได้นะครับเป็น2ตัวละครใหม่ที่จะมาให้เราเล่นแต่ว่า2ตัวละครเนี่ย เอาตรงๆอ่ะ เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่า new character เนี่ยวิธี unlock เพื่อจะเล่นเนี่ยเราจะต้องเติมเต็ม เงื่อนไขที่เกมเนี่ย requirement ก่อนเราถึงจะสามารถ unlock ตัวละครเนี่ย มาเล่นได้นะครับซึ่งก็ยังมี คอนเทนต์จ่ายเงินเนี่ยที่เขาก็ยังไม่บอกเราด้วยเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอาจจะจ่ายแล้วได้เล่น2ตัวนี้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่จ่ายก็อาจจะต้องฟาร์มอะไรอย่างนี้เพราะ2ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิเศษครับในเกม granblue เวอร์ชันกาชา2ตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถ ได้จากการเปิดกาชาไม่สามารถได้จากการจ่ายตังค์2ตัวละครนี้จะได้ก็ต่อเมื่อคุณทำเงื่อนไขในเกมได้ครบก็คือคุณฟาร์มเอาไอเทมมาปลดน่ะ คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้เล่น2ตัวละครนี้ ถ้าเป็น granblue กาชาเขาจะเป็นการ war ครับคุณต้อง war แล้วเอาอาวุธ war ที่สุ่มได้จากการ war ใน war มันจะมีให้สุ่มอาวุธ war ซึ่งเราต้องเลือกอาวุธประเภทอาวุธให้ตรงกับตัวละครแล้วก็เอาอาวุธมาทำ แล้วถึงจะเปิด ตัวละครได้นะครับ แล้วถึงจะปลดล็อกตัวละครได้ ซึ่งก็ไม่แปลกพอมันจะมาอยู่ในภาคเนี้ยซึ่งมันมีความคล้ายกับภาคกาชาอยู่แล้วด้วยระบบ อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเนาะว่ามันแทบจะยกระบบของเดิมมาไว้ในอันเนี้ยแล้วเปลี่ยน gameplay เป็น action เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะได้เล่น2ตัวละครเนี่ยมันต้องไม่ง่ายแน่นอนที่จะแบบว่าให้เอาบัตรมาแล้วเอาบัตรมาปลดล็อกเหมือนเกมหลักผมคิดแบบนั้นนะผมไม่คิดว่าเขาน่าจะว่าแบบจะให้เอาบัตรมาปลดเหมือนตัวละครอื่นๆนะเพราะว่าในเวอร์ชันปกติอ่ะ2ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยากอ่ะเป็น เขาเรียกอะไรผู้เล่นใหม่การจะได้จับ2ตัวละครเนี่ยถ้าไม่ได้แบบว่าอยู่ในช่วงอีเวนท์ที่มีการแจกของอ่ะแทบจะไม่ได้ง่ายๆต้องใช้เวลาพอสมควรเลยถึงมันจะง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้วแต่ก็ยังยากอยู่ดี ผมก็ยังมองว่ายากอยู่ดีเพราะ2ตัวละครนี้ ในเกมเขาเรียกว่า10เทพนะเพราะมันมี10ตัวแต่ในเวอร์ชัน Relink เนี่ยเขาเอามา2ตัวนะก็คือ2กับเชียเต้นะ สองมันก็เป็นทั้งชื่อลำดับนะแล้วก็ชื่อตัวละครด้วยนะอย่าสับสนนะตัวผู้หญิงชื่อ2นะครับ ภาษาอังกฤษมันชื่อทวีเยนภาษาญี่ปุ่นน่ะชื่อ2 2มาจากภาษาไทยนั่นแหละครับไม่ต้องสงสัยนะมันมาจากภาษาไทยจริงๆชื่อทุกคนมันเป็นชื่อที่มาจากตัวเลขในแต่ละภาษาอะไรประมาณเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่าเชียเต้เนี่ยมันภาษาอะไร แล้วเป็นเลขอะไรผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำผมจำได้แต่2นี่แหละเพราะมันคือ2ไง อ่ะมาพูดถึงคอนเทนต์สุดท้ายเนาะ ก็คือ เดือนเมษนะก็คือเดือนถัดไปอีกก็ไม่รู้อะไรเลย coming soon ซึ่ง จะมีอัปเดตอะไรอีกไหมปกติ granblue เนี่ยเขามีงาน ช่วงครบรอบนะครับน่าจะเป็นช่วงมีนาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีงานแล้วเพราะว่าตัวเกมแกนบูกาชาเนี่ยเขาก็จะมีงานช่วงนั้นที่เขาจะมีตู้ใหม่มีประกาศใหม่ๆว่าจะมีอาชีพอะไรอะไรเงี้ยภาค Rising เวลาเขาอัปเดต DLC เขาก็ไปประกาศในงานนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัว Relink เนี่ยก็น่าจะเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับไอตัวที่ 1.30 เนี่ยที่เขายังปิดไว้น่าจะประกาศตอนนั้นเหมือนกัน อาจจะมีตัวละครใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีบอสใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะก็ต้องรอดูต่อไปว่า roadmap การอัปเดตของเขาเนี่ยจะมีอะไรซึ่งผมคิดว่าน่าจะอัปเดตไปทั้งปีเลยนะครับไม่น่าจะ มีแค่3อันนี้หรอกผมคิดตามสไตล์ ไซเกมอ่ะ ไซเกมเขาจะชอบอัปเดตเกมทีละไปเรื่อยๆครับทีละเล็กทีละน้อยอัปเดตไปเรื่อยๆก็น่าจะมีอัปเดตทั้งปีแต่อาจจะไม่ได้อัปเดต แบบว่า อะไรเยอะแยะมากนะแต่ก็ไม่แน่อันนี้ก็ต้องไปเดากันอีกทีนะ ก็สำหรับใครที่ ยังทำของไม่เสร็จก็ จะได้มีความหวังจะได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำของไปทำไมไปสู้กับอะไรนะ ก็อย่างน้อยก็เนี่ยเอามาสู้กับพี่ลูซิฟาเนี่ยนะ ฟาซัง ไม่งั้นก็แบบทำของไปอย่างว่างเปล่า ไม่รู้จะแบบไปสู้อะไรก็ทำของทำทีมเอาไว้เตรียมตัวนะ ใครจะจอยกับเพื่อนอะไรก็นัดกันให้ดีคือเขายังไม่ประกาศวันแต่ว่ามัน early เดือนมีนาก็น่าจะต้นเดือนมีนาเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะมีประกาศวันอัปเดตแล้วเนาะ ก็รอดูกันเนาะ ก็วันนี้น่าจะแค่นี้แหละครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็ แจ้งอัปเดตสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลยเนาะ ก็โอเค หมดเรื่องจะพูดแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ